ครับผม สวัสดีครับครับ ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการ AdejGsm News นะครับ พบกันแบบนี้เป็นประจำทุกวันศุกร์นะครับ วันนี้เราพบกันวันศุกร์ที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ผ่านมาอีกหนึ่งเดือนแล้วนะครับ เดือนห้าเข้าเดือนหกนะครับ กลางปีนะครับ หลายๆท่านก็อาจจะตอนนี้ก็กำลังปรับตัวสู่สภาวะปกตินะครับ <laughs> สู่สภาวะปกตินะครับ เพราะว่าโควิดนะ ตอนนี้ก็เริ่มจะ ใกล้จะเป็นโรคประจำถิ่นแล้วนะครับ แล้วก็หลายๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นออฟฟิศนะครับ หรือว่าโรงเรียนนะครับ ก็เปิดตามปกติแล้วนะครับ ก็เหลือแต่กฎหมายนะครับ ที่จะแก้ไขนะครับ ให้ทุกอย่างกลับมาเป็นปกตินะครับ ก็คิดว่าเร็วๆ เร็วๆนี้นะครับ ไม่น่าจะนานนะครับ ไม่น่าจะนาน เราก็น่าจะกลับไปใช้ชีวิตแบบปกติ ถ้าไม่มีอะไรมาใหม่นะครับ ก็ขอ ขออย่าให้มีเลย <laughs> ขออย่าให้มีเลยนะครับ ขออย่าให้มีเลยนะครับ อ่ะนะครับ สัปดาห์นี้นะครับ เราก็มาดูนะครับ ซอฟต์แวร์อัปเดตนะครับ สำหรับวงการช่างซ่อมโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ ว่ามีอะไรมาใหม่บ้างนะครับ ก็ถือว่าร้อนแรงเลยทีเดียวนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ มีหลายอย่างหลายค่ายนะครับ อัปเดตมารวมทั้งทั้งเรื่องใหม่ทั้งเรื่องเก่านะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ที่มีการอัปเดตรุ่นใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาเยอะแยะเลยนะครับ อ่ะนะครับ วันนี้เราไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าสัปดาห์นี้นะครับ มีอะไรอัปเดตมาใหม่บ้างนะครับ อ่านะครับ จากครั้งที่แล้วนะครับก็เป็น Unlock Tool นะฮะที่อันอ่าที่อัปเดตมาในส่วนของ vivo ที่เป็น Qualcomm ซี พี ยู นะครับ vivo ที่เป็น Qualcomm ซี พี ยู ที่สามารถทำเครื่องให้เข้าสู่หน้า อี ดี แอล ได้ด้วยโหมด Fast Boot โดยที่ไม่ต้องแกะเครื่องนะครับ สวัสดีครับคุณน้อง สวัสดีครับสุรชัย สวัสดีครับปิงนะครับ เป็นยังไงบ้างสบายดีไหมนะครับ สวัสดีครับนะนะครับอ่านะฮะก็นะครับจาก Fast Boot นะครับเข้าไปสู่ อี ดี แอล Mode นะครับ แล้วก็สามารถปลด Factory Reset หรือว่าจะปลด Demo ได้ครับในส่วนของ vivo ที่เป็น Qualcomm ซี พี ยู ตรงนี้นะครับก็อาจจะยังไม่ครอบคลุมเกือบทุกรุ่นนะครับอ่ะนะฮะเรามาดูต่อ Smart Clip อันนี้จะเป็นเรื่องของ Kirin เก้าเก้าศูนย์ อี ซึ่งจะเป็นตัวเดียวกับ Sigma นะครับสอง สองเจ้านี้เขาค่ายเดียวกันนะครับ ก็ผมขอข้ามไปนะครับ ก็จะไปดูที่ตัว TR Tool Pro นะครับ TR Tool Pro เนี่ยก็จะเป็นตัวใหม่นะครับ น้องใหม่นะครับ เพิ่งเข้ามาในวงการได้ไม่นาน แต่ก็รวดเร็วนะครับ ก็อัปเดต Qualcomm ซี พี ยู นะครับ Unlock Bootloader Relock Bootloader นะครับ เพิ่มเข้ามาแล้วก็จะมีในส่วนของ Samsung ที่เป็น Mtk Root นะครับ แล้วก็ Mtk Flash Mode นะครับ ก็ถือว่าเป็นน้องใหม่ที่มีการอัปเดตเร็วนะครับ แต่รายละเอียดเนี่ยมันอาจจะยังคลุมเครือไปนิดนึง ยังไม่ครบถ้วนนะครับ ก็รอดูต่อไปนะครับ รอดูต่อไปจนกว่าน้องใหม่จะมีอะไรมาแซงหน้าพี่ใหม่ พี่พี่เก่าๆ แล้วเดี๋ยวเราจะวกกลับเข้าไปดู อ้าวนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ Octoplus เอฟ อาร์ พี นะครับ ก็ Improve เอ พี อาร์ สองศูนย์หนึ่ง นะครับ สองศูนย์สองหนึ่ง โหมดนะครับ Reset เอฟ อาร์ พี Samsung Device อันนี้ก็น่าจะเป็นโหมด down sharp ศูนย์ down sharp นะครับ Device is not list please select Samsung General Samsung and Platform Operation นะครับ อันนี้ก็จะสามารถเข้าไปปลดในหน้านั้นได้ ถ้าเกิดว่ารุ่นนั้นไม่ ถ้าเกิดว่าในรุ่นนั้นไม่มี นะครับ คราวนี้ก็เพิ่มมาในส่วนของ Huawei เอฟ อาร์ พี นะครับ ก็เพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็ Samsung Galaxy สามารถ Reset Knock Guard ด้วย อ่า นี่นะครับ Octoplus เอฟ อาร์ พี ก็สามารถทำได้นะครับ ค่ายนี้ดีอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือซื้อครั้งเดียวใช้ยาวไปเลยนะครับ ยันลูกบวชนะครับ ไม่ต้องต่ออายุ เหมาะสำหรับท่านที่นะครับ ท่านที่เป็นมือใหม่ เพิ่งเข้ามาในวงการนี้นะวงการช่างซ่อมโทรศัพท์มือถือนะครับ อยากจะมี dongle ไว้สักอันนึง เอาไว้ปลด เอฟ อาร์ พี นะครับ แต่ก็นานๆมีงานที ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าซื้อเป็นรายปี อาจจะกลัวว่าโอ๊ยเดี๋ยวก็หมดอายุ เดี๋ยวก็หมดอายุนะครับ เดี๋ยวก็ต้องต่อยังใช้ไม่คุ้มเลยก็ กัดฟันนะครับ กัดลิ้นตัวเอง <laughs> ซื้อ Octoplus เอฟ อาร์ พี ไปทีเดียวก็ใช้ยาวเลย ค่ายนี้ผมรับประกันนะครับ ว่าเขาอัปเดตตลอด อัปเดตเรื่อยๆ กล่องที่ผมใช้อยู่เนี่ย Octoplus เนี่ยนะครับ ทุกวันนี้ปัจจุบันนี้ยังต้องควักออกมาใช้อยู่เลย อ้าวนะครับ อ่า สวัสดีครับ ไอตะวันนา นี่ Face ไอ ดี Thailand เดี๋ยวพาไปทัวร์ เดี๋ยวพาไปทัวร์ เดี๋ยวพี่เดชพาไปทัวร์นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวขอรายงานสถานการณ์อัปเดตก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวพี่เดชพาไปทัวร์สำหรับไอตะวันนา นี่ นี่นะครับ แต่อย่าลืมจ่ายค่าสปอนเซอร์ด้วยนะ <laughs> อ่านะครับ อีกอันนึงนะครับ วันนี้เราข้ามมาที่ Mart View นะครับ เป็นฟอรัมเพื่อนบ้านใกล้ๆกันกับ จี เอ็ม Forum นะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ EFT Pro ซึ่งอัปเดตมานี่ โอ้โห โครมครามใหญ่เลยนะครับ โครมครามเปี้ยงป้างนะครับ สวัสดีครับ พี่อุดม สวัสดีครับ ยงยศ ยงยุทธ ยงยุทธ สวัสดีครับ อันนี้ก็เปี้ยงป้างเลยนะครับสำหรับ EFT เรียกง่ายว่ายอดต่ออายุถล่มทลายนะครับ อันนี้ก็อัปเดตมาในส่วนของ Apple Add Support นะครับ Add Boot Passcode iOS สิบห้าจุด เอ็กซ์ Add Backup Passcode สิบห้าจุด เอ็กซ์ นะครับ Add Restore Passcode สิบห้าจุด เอ็กซ์ If miss I C info จุด sisv file passcode นะครับ Fix <coughs> Driver อันนี้คือ fix ในส่วนของตัวโปรแกรมของเขานะครับ <coughs> fix ในส่วนของโปรแกรมของเขา ไอ พี ดับเบิลยู เอ็น ดี อี อาร์ driver นะครับ เอ เก้า นะครับ แล้วก็วงเล็บ iPhone หก กับ หก เอส ก็คืออัปเดตมาในส่วนของ iPhone หก เอส โทษทีนะเมื่อกี้ผมพูดผิดนะครับ iPhone หก เอส กับ หก เอส Plus ที่เป็นเครื่องติด Passcode ในเวอร์ชันสิบห้า หรือต่ำกว่านั้นนะครับ ในกรณีที่เครื่องติด Passcode หรือขึ้นไม่ให้ใช้ iPhone หรือเครื่องที่เป็น iCloud ฝัง อ่า ผมบอกอย่างนี้นะครับ หก เอส กับ หก เอส Plus คุณสามารถ backup ค่านะครับ backup ค่า แล้วทำการอัปเดต iPhone หก เอส หก เอส Plus ตัวนี้ขึ้นเป็นเวอร์ชัน สิบห้าจุดห้า ล่าสุดปัจจุบันเลย จากนั้นทำการ Restore ค่าที่คุณ backup กลับเข้าไป ก็จะเป็นการ Bypass ผมพูดคำว่า bypass เพราะนั้นการ bypass ไม่ใช่การทำแบบถาวรนะครับ bypass ก็คือเอาค่าเดิมนะครับที่ backup เก็บไว้มาปิดนะครับ แต่เครื่องก็ยังติด iCloud อยู่นะครับ อันนี้นะครับก็ถือว่าร้อนแรงเลยทีเดียว แต่เฉพาะ หก เอส กับ หก เอส Plus เท่านั้นนะครับ อ้าวนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับที่มีอัปเดตมาก็คือ ยู เอ็ม ที นะครับ เพิ่งมาเมื่อกี้เลยร้อนๆเลย เพิ่งออกจากเตาเลยนะครับ อัปเดตมาในส่วนของ Xiaomi Server Restore นะครับ Server Restore Now แหมมารอ เซิร์ฟเวอร์เปิดแล้วนะครับสำหรับ Xiaomi อ้าวบอกผมอย่างนี้นะครับ อ่าโอเค แล้วก็มาในส่วนของ Add Vivo Fastboot Function เช่นเดียวกัน เจ้านี้คือหนึ่งในใจผมเลยนะครับสำหรับ ซี พี ยู Qualcomm เพราะฉะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับต้องไปติดตามดูเขาบอกว่า Unlock Bootloader Relock Bootloader Reboot to อี ดี แอล Save Format Keep Gallery Data Reset เอฟ อาร์ พี Format เอฟ เอส นะครับ Is Function are available in Vivo Special Tab นะครับ ก็ให้ไปเลือกการทำงานที่ Vivo Special Tab นะครับ เดี๋ยวอาจารย์บอม แอดมินหนุมาน เดี๋ยวจะต้องรีบลองเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับ ยู เอ็ม ที นะครับ นี่ for fast new joy นี่นะครับ ก็คือ อ่าเขาย้ายมาแล้วนะครับ <laughs> ย้ายย้ายย้ายมาโพสต์ที่มาดวิวแล้วนะครับ ไม่อยู่ จี เอ็ม Forum และแม่หลายค่ายย้ายมา จี เอ็ม Forum จาก จี เอ็ม Forum นะครับ มาอยู่มาดวิวกันเยอะเลยทีเดียวนะครับ อ้าว เราไปดูหน้าวอลนะครับ เราไปดูหน้าวอลนะครับ หน้าวอลของผมนะครับ ตอนนี้ก็งานหลายๆงานนะครับ ก็มีเข้ามาเยอะเลยทีเดียวนะครับ มีเข้ามาเยอะเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห งูเข้าบ้านตัวเบ้อเร่อเลยนะครับ เดี๋ยวสักครู่นึงนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพไว้ก่อนนะครับ ตัวเบ้อเร่อเลยจริงๆนะครับ ตัวเบ้อเร่อเลยนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ กำลังนั่งไลฟ์สดอยู่ งูเข้าบ้านมาก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะครับ <laughs> เอาถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานก่อนนะครับ อ่า นะครับ เลเซอร์ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์หนึ่งนะครับ ที่นะครับ ก็อันนี้เอาไว้สำหรับหนึ่งก็คือสามารถ สามารถ ฝาหลังของเรื่องเรื่องฝาหลังของ iPhone สอง นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการเอาขอบจอออกนะครับในตัว iPhone แล้วก็ สาม ก็จะเป็นเรื่องของงาน ดี ไอ วาย ไม่ว่าท่านท่านจะยิงเลเซอร์ที่ เคสของ AirPods บ้างนะครับ เคสของ AirPods แฮนด์มอเตอร์ไซค์บ้าง นู่นนี่นั่นอะไรที่มีลูกค้าที่ที่น่าจะมีงานเข้ามาให้ท่านทำก็ท่านก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับอ่านะฮะก็เป็นตัวหนึ่งนะครับที่กำลังมาแรงเลยในขณะนี้นะครับอ่าโอเคนะครับนี่สำหรับเลเซอร์นะครับ แล้วก็ตอนนี้ช่วงนี้ก็ของก็เริ่มทยอยเข้านะครับ ก็จะมีสินค้าหลายๆรูปแบบเข้ามาก็ติดตามหน้า Facebook เลย อันนี้ก็ต้องขอบพระคุณงามๆนะครับสำหรับลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่รีวิวนะครับสินค้าให้นะครับ ท่านหลายท่านก็นะครับอุดหนุนสินค้ากันมาเป็นประจำนะครับ ก็มีของตอบแทนให้นะครับ ก็นะครับก็ทุกเดือนเปลี่ยนทุกเดือนนะครับ เปลี่ยนทุกเดือนหลายๆท่านอาจจะได้หลายๆอย่าง เพราะว่าถ้าเกิดแจกอย่างเดียวกันทุกเดือนเนี่ยลูกค้าบางคนซื้อของผมเดือนนึงหลายๆหลายๆอย่าง โอ้ยพี่ซ้ำอีกแล้ว ที่ดูดน็อตซ้ำอีกแล้วอ่าผมก็พยายามจะหาอะไรแปลกๆใหม่ๆนะครับ ให้ทุกท่านไปนะครับ ให้ทุกท่านได้นะครับ ได้รับของสมนาคุณนะครับอ่านะครับ อันนี้ก็นะครับเป็นนะครับของที่มีรายการอัปเดตขึ้นมานะครับ ก็นี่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 เจอแล้วเจอแล้วนะครับ เจอแล้วนะครับ อ้าว ก็แนะนำอีกอันหนึ่งนะครับ ในส่วนของ Face ไอ ดี นะครับ ก็น้องคนนี้เนี่ยผมก็ติดตามเขาอยู่นานแล้วล่ะครับ ก็ตอนนี้ก็เปิดกลุ่มนะครับสำหรับสอนในการทำ Face ไอ ดี นะครับก็ส่วนผมเนี่ยจะขายอุปกรณ์ก็คือเน้นขายอุปกรณ์ถ้า บอกกันตามตรงนะครับ ให้ผมไปนั่ง เอา Face ไอ ดี ออกจากกล้องโดยที่ไม่แกะเคสโดยโดยที่ไม่แกะฝาครอบเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องยากสำหรับคนอายุรุ่นผมแล้วล่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นนะครับรุ่นใหม่มาเราก็ต้อง ให้ความร่วมมือเขานะครับ สนับสนุนเขานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องไอซ์ตะวันนานะครับก็ทักไปได้เลยนะครับสำหรับเรื่อง Face ไอ ดี นะครับ เทคนิคมากมายนะครับ ไม่ต้องเจ็บนะครับ แล้วก็จบนะครับ ได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเสี่ยงนะครับ ว่าเพราะว่าเรื่องเรื่อง Face ไอ ดี เนี่ยมันเป็นเรื่องที่พลาดไม่ได้นะครับ ผมบอกเลยนะครับ มันเป็นเรื่องที่พลาดไม่ได้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราพลาดแล้วเนี่ยนะครับ มันเป็นอุปกรณ์ที่เป็นตัวเดียวนะครับ ตัวเดียวที่ มันเป็นอันเดียวที่มันต้องติดมากับเครื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราพลาดแล้วเนี่ยบางทีเครื่องลูกค้ามันจะสแกนไม่ได้ไปตลอดชาติเลยอย่างเงี้ยนะครับเรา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 ก็ไม่ควรพลาด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าจะซื้ออุปกรณ์เกี่ยวกับ Face ไอ ดี ทักหาผม แต่ถ้าจะเข้ากลุ่มแล้วก็รู้เรื่องลึกๆ แล้วก็เทคนิคนะครับเจ็บแบบไม่จบเนี่ยต้องทักหาไอซ์ตะวันนาโอเคนะครับอย่าลืมสปอนเซอร์นะครับเลขบัญชีตามที่แจ้งไปนะครับไอซ์ตะวันนา <laughs> นะครับก็อ่าสมควรแก่เวลานะครับอ่าเดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าเฟซปกติก่อนนะครับโอเคนะห้องส่งอ่านะครับก็พอสมควรนะครับหอมปากหอมคอในส่วนของ อี ดี แอล Fastboot เนี่ยผมคิดว่าเร็ววันนี้นะครับเร็วๆวันนี้น่าจะมี หลายๆรุ่นอาจจะตอนนี้โปรแกรมเมอร์หลายๆค่ายเนี่ยอาจจะกำลังเร่งพัฒนานะครับอาจจะกำลังเร่งพัฒนาให้ทำรุ่นใหม่ๆได้หลายๆรุ่นหลายๆรุ่นออกมาเราก็ต้องรอดูนะครับว่ามันจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับอ่านะครับส่วนของนะครับส่วนของอ่าในส่วนของอ่า iPhone ที่ อี เอฟ ที ออกมาเดี๋ยวเราก็ต้องมาดูกันว่าค่ายอื่นจะมีการออกมาตามไหมนะครับก็ถือเป็นเรื่องดีนะครับเพราะว่า iPhone หก เอส กับ หก เอส Plus เนี่ยถ้าเป็นการบายพาสในลักษณะแบบนี้เสียเงินก็เกือบพัน นะครับ หกเจ็ดร้อย บาทนะครับ หกเจ็ดร้อย บาทแต่ อี เอฟ ที เนี่ยออกมาฟรีเดี๋ยวผมต้องหาเครื่อง test ก่อนนะครับเดี๋ยวชาวหนุมานรอนิดนึงนะครับเดี๋ยว test แล้วก็ทำวิดีโอขั้นตอนให้นะครับก็อยู่ประมาณนี้อ่ะอย่าลืมสปอนเซอร์ของเรา เจ แม็ก แบตเตอรี่นะครับ เจ แม็ก มีทั้งแบตเตอรี่ มีมอกนะครับสามารถมาสามารถวางหน้าตู้ได้หน้าจอไม่แพ้ใครในใต้ล่านี้แน่นอนนะครับจอรุ่นใหม่จอละจอหลายงานหลายรูปแบบนะครับแล้วก็รุ่นแปลกๆมีแน่นอนนะครับแล้วก็อุปกรณ์นะครับสำหรับอุปกรณ์สำหรับช่างซ่อมโทรศัพท์มือถือก็มีแล้วก็อะไหล่นะครับตูดชาร์จแพรตูดแพรชาร์จกล้องหน้ากล้องหลังนะครับเรียกง่ายว่ามีครบจบเลยที่ เจ แม็ก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะขึ้นให้ที่ เวิลด์ ไว อาร์ ขึ้น สไลด์ให้นะครับหลังจากที่จบไลฟ์สดนะครับก็ ดับเบิลยู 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 ดอท เจแม็ก ดอท คอม นะครับก็จะมีราคาจอมีราคาแบตนะครับแต่ส่วนราคาจอเนี่ยจริงๆตอนนี้ก็กำลังจะรีบทำอัปเดตให้นะครับเพราะว่าราคาจอเนี่ยมันเปลี่ยนเร็วมากถ้าเกิดว่าเป็นเพื่อนสมาชิกที่เพิ่งเป็นช่างมือใหม่อาจจะไม่รู้ราคาจอก็พยายามบวกลบไว้สักหนึ่งร้อยก่อนนะครับสำหรับจอที่เป็นจอเครื่องธรรมดาแต่ถ้าเกิดว่าเป็นจอที่เป็นหลักพันขึ้นไปหลักพัน สองพัน สามพันอันเนี้ยอาจจะต้องบวกลบเพิ่มสักสามร้อยถึงห้าร้อยบาทเพราะว่าราคาจอมันปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าจอวันหนึ่งเนี่ยที่ร้านของเจมเนี่ยเสียเจมบอกว่าเข้าเช้าก็ราคาหนึ่งเข้าเย็นก็ราคาหนึ่งเพราะว่าเวลาที่ของมาส่งเนี่ยมันเป็นอ่าเวลาที่เราสั่งของมาจากโรงงานเนี่ยที่เมืองจีนเนี่ยราคาขึ้นทุกวันยิ่งกว่าหุ้นอีกนะครับจอเนี่ย อ่านะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจแม็ก ดอท คอม เข้าไปเช็คราคาได้เลย โดยเฉพาะแบตเตอรี่ตอนนี้มีโปรใหม่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย แถมฟรีเลยชั้นแขวนแบตเตอรี่นะครับ สวยๆ งามๆ ใหญ่ๆ แน่นๆ นะครับ เอาไปแต่งร้านกันฟรีๆ นะครับ อ้าว โอเค วันนี้นะครับ ก็สมควรแก่เวลา ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านมากนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ เห็นว่านะครับ ได้สาระก็แชร์ได้เลยนะครับ แชร์ได้เลย แชร์โพสต์ของผมได้เลยนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ก็เป็นการอัปเดตข่าวสารแบบนี้ทุกวันพฤหัส อ่า ทุกวันศุกร์นะครับ ศุกร์หน้าเรามาพบกัน เรามาดูว่ามันจะมีอะไรคืบหน้า มันจะมีอะไรมาใหม่ไหมนะครับ สำหรับวงการช่างซ่อมโทรศัพท์มือถือ เราพบกันใหม่นะครับ วันศุกร์หน้า วันนี้ AdejGsm News ลาไปก่อน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ